Card Wave มั่วคือหลายวันแล้วผมตื่นมาเนี่ยแล้วจะเจอเว้ย Card Wave อย่างนั้น Card Wave อย่างนี้ฟังนะ มันไม่มีจริง คือ mod กับทีม dev เนี่ยเช็คหลังบ้านเลยเว้ยก็บอกว่าไม่มีดิสโซฟแชมป์โลกสองสมัยก็บอกว่าคีโมคือมันแค่ไม่มีระบบ hack เกมแจกของน้อยลงคน roll กันไม่ฮิตก็เลยหันมาสนใจอะไรพวกนี้ทั้งที่ Card Wave เนี่ยมันมาตั้งแต่ต้นปีเลยเว้ยแต่พอ roll กันไม่ฮิตเนี่ยโหดังขึ้นมาเฉยเลยเอางี้นะคุณไม่สามารถ forecast shop ของอีเจ็ดคนได้จาก shop ของคุณคนเดียว คุณมีข้างหน้าคุณเนี่ยห้าตัวแล้วคุณไป forecast อีกสามสิบห้าตัวนะทั้งที่มันสุ่มอะนะงั้นผม forecast กาชาได้ป่ะมันสุ่มเหมือนกันเนี่ยเนี่ยผมกดไปแล้วเนี่ยหนึ่งทีรอบหน้าผมมาแน่กาชาก็สุ่ม shop ก็สุ่มทำไมคุณไม่ forecast กาชาบ้างวะเนี่ยมีกดมี rate drop เหมือนกันเป๊ะเลยถ้าคุณบอกว่าบ้านคนอื่นไม่มีจินเพราะมันโผล่ shop คุณสองตัวทำไมผมจะบอกว่าบ้านคนอื่นถือจินอยู่ยี่สิบตัวไม่ได้วะคุณนี่แม่งส่วนคนที่บอกว่า roll ฮิตไวกว่าเดิมเนี่ยก็คุณใช้ตังค์เยอะกว่าเดิมไงคุณกดกาชามากกว่าเดิมมันก็มีโอกาสออกเยอะกว่าเดิมถูกปะและอันที่มีอยู่จริงเนี่ยคืออะไรนี่เลยครับสามขีดสองเวลห้าผมทำจินสามมอไฟสามโหดกว่า Card Wave อีกกดติดตามสิครับจะได้ดวงดีขึ้นเดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ใหม่ทีหลังนะครับอุบอิบไว้ก่อน